สวรุ่นนี้ยังไงก็เจ๊ง นะครับเจ๊งแน่นอนวันนี้หุ้นส่วนคงได้เห็นแววของความเจ๊งเพิ่มมากขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นทุกวันซึ่งมันไม่จบแค่นี้นะครับไม่ใช่หยุดปฏิบัติหน้าที่ ไม่ใช่โดนถูกดำเนินคดีอาญาเท่านั้นเกี่ยวข้องกับการชดใช้ทางแพ่งด้วยคอยดู สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ กลุ่มสวฮะตอนนี้ฟัดกันหนักนะฮะซัดกันคนละหมัดซัดกันคนละทิศซัดกันคนละทาง นะครับทั้งรัฐบาลฝั่งเสื้อแดงนะฝั่งสีแดงก็เล่นงาน กลุ่มฝั่งสีน้ำเงินในขณะพรรคส้มก็มาร่วม นะกระโจนเข้ามาชุลมุนกันด้วย
แม้ว่าคณะ ของอนุของ ดี เอส ไอ บวกกกต.ตอนนี้ จะอยู่เพียงขั้นตอนในการสืบสวนไต่สวนคดีไม่ถึงที่สุดแต่ข้อเท็จจริงมันปรากฏชัดเจนว่ากลุ่มสวที่ถูกหมายเรียกเหล่านี้เนี่ยนะครับไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองมีพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังดังนั้นพฤติการเหล่านี้แม้คดีจะยังไม่ถึงที่สุดแต่พยานชัดเจนว่าเป็นกรณีของการฝักใฝ่พรรคการเมืองทำวุฒิสภาให้มันตกต่ำต้องห้ามตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในมาตราหนึ่งหนึ่งสาม วันนี้ก็เลยมายื่นหนังสือถึงท่านอาจารย์นันทนาให้ปฏิบัติตามมาตราแปดสิบสองของรัฐธรรมนูญก็คือขอความกรุณาอาจารย์รวบรวมรายชื่อของสวไม่น้อยกว่ายี่สิบท่านส่งไปยังประธานรัฐสภาเพื่อให้ไปตีความให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความไว้พฤติการของสวที่มีพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังทำสภาวุฒิให้มันตอนนี้ถูกสังคมเนี่ยโอ้โหนะครับ พูดในทางที่ไม่ดีเกียรติคุณของวุฒิสภามันตกต่ำ พฤติการของกลุ่มสวที่ได้รับหมายเรียกแล้วห้าสิบห้าคนก็ดีหรือกำลังจะเกิดขึ้นอีกก็ดีเนี่ยนะครับมันต้องห้ามตามมาตราหนึ่งหนึ่งสามและทำให้สมาชิกภาพความเป็นสวจะต้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญตามมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ด อนุวงเล็บเจ็ดหรือไม่อย่างไร นะครับให้อาจารย์นันทนานะครับนำความไป ประกาศถึงสมาชิกวุฒิสภามาลงชื่อผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ว่าใครจะร่วมลงชื่อบ้าง ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญและอย่างน้อยที่สุดผมก็หวังว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะใช้มาตรฐานเดียวกันก็คืออย่างน้อยเนี่ยนะครับสั่งให้กลุ่มเหล่านี้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนทั้งหมดหรือบางภารกิจบางส่วน เหมือนที่ทำกับคุณทวีสอดส่องหรือไม่อย่างไร
ถ้าปล่อยให้สวทั้งคณะนี้ทำหน้าที่เช่นนี้ต่อไป ประเทศชาติป่นปี้พินาศแน่ เพราะมันเป็นการต่างตอบแทนระหว่างคนสองกลุ่ม แต่คนสองกลุ่มนี้มีอำนาจในการเปลี่ยนประเทศได้ เดียนจึงจะนำความสิ่งที่ ทนายอั๋นและประชาชนทั้งหลายได้เรียกร้องมา เพื่อนำความเหล่านี้ไปขอให้บรรดาสมาชิกวุฒิสภา ที่เป็นเสียงข้างน้อย ที่เป็นสวอิสระ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการหัวกันเข้ามา ให้มาลงชื่อ เพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ เพื่อที่จะรักษาภาพลักษณ์และเกียรติภูมิของวุฒิสภา ว่าเราไม่ยินดีที่จะทำหน้าที่ในขณะที่ที่มาของสวจำนวนมากๆนั้นมัวเทา และไม่ได้เป็นไปตามความสุจริตยุติธรรมโปร่งใส เดี๋ยวจะนำความนี้ ไปยื่นต่อบรรดาสมาชิกวุฒิสภาเพื่อขอให้มีการลงชื่อกัน ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง นั้นระบุเอาไว้ว่าหนึ่งในสิบก็คือ ยี่สิบ ท่าน เดี๋ยวจะไปขอค่ะแล้วก็จะชักชวน วุฒิสมาชิก ที่มีจิตใจประชาธิปไตยและเชื่อมั่นในประชาชน ให้เรามาหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ให้ประชาชนนั้นได้ตรวจสอบที่มาของสวกลุ่มใหญ่โดยสิ้นสงสัย และก็จะนำความนี้ส่งไปยังท่านประธานวุฒิสภา หลายท่านอาจจะสงสัยว่า ท่านประธานวุฒิสภาก็เป็นหนึ่งในห้าสิบห้าที่โดนข้อกล่าวหาด้วย ท่าน จะนำเอาสิ่งที่เราร้องนั้นส่งไปยัง ศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ เราจะได้เห็นกันแล้วเราก็จะได้เห็นว่าด้วยจิตวิญญาณของผู้ที่มาดำรงตำแหน่งตรงนี้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนหรือเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติเราจะ
วันนี้ดิฉันได้รับเชิญจาก กรรมาธิการมาชี้แจง แล้วเรื่องที่ดิฉันจะชี้แจงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก จริงๆแล้วดิฉันคิดว่าจะไปชี้แจงในศาล แต่ในวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันใกล้ความจริงเข้าไปแล้ว ดิฉันจึงจะมาเรียนสื่อมวลชนถึงกระบวนการของบางพรรค บางคนที่กระทำอุกอาจในการเลือกตั้งสวในครั้งนี้ ดิฉันได้มาที่สภาผู้แทนราษฎรก่อนวันเลือกตั้งนะคะ ดิฉันได้เจอหัวหน้าพรรค พรรคหนึ่งค่ะ ที่ทุกคนก็รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการนี้ แล้วหัวหน้าพรรคพรรคนั้น ก็ได้พูดคุยกับดิฉัน รวมถึงมีอดีตรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่งว่าถามดิฉันว่าสสแมวมาทำไม ดิฉันก็บอกว่าดิฉันเป็นผู้สมัครสว อ่าดิฉันก็มาพบผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีน้องมีพี่เขาลงสว เพื่อจะขอความเมตตาขอคะแนน ก็แค่นั้นแหละ เขาพูดว่า ทำไมมาขอคะแนนทีละคะแนนเขามีเป็นพัน แล้วอยู่ๆก็มีหัวหน้าพรรคก็เดินมา รัฐมนตรีช่วยก็พาดิฉัน ไปสวัสดีแนะนำ แล้วเขาก็ทราบว่าดิฉันจะสมัครสวนะคะ ท่านก็เลยให้ดิฉันนั้น แลกไลน์กับเลขา แล้วให้โทรไปหา ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเป็นคนสำคัญในการที่ทำโพยทุกโพย ดิฉันก็โทรไปหา เขาก็บอกว่า หัวหน้าได้บอกแล้ว
พรรคสีแดงพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยก็ต้องการวุฒิสมาชิกทั้งคู่นั่นแหละ ตามรัฐธรรมนูญตัวนี้มันกำหนดกติกาว่ายังไงเนี่ยมันต้องหัวกัน ต้องมีโพยกันใครจะไปจำได้ล่ะเพราะมันเลือกกันเองแล้วก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะการหัวการมีโพยแต่ถ้าจะผิดก็คือว่าเฮ้ยคุณไปจ่ายเงิน ซึ่งกันและกันมีสิ่งตอบแทนและทำให้ได้คะแนนมาแต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าคุณไม่ได้ใช้เงินใช้ทองก็ถือว่าถูกต้องแต่กลยุทธ์อันเนี้ย พรรคเพื่อไทยสู้พรรคภูมิใจไทยไม่ได้ พอได้คำตอบสวส่วนใหญ่เป็นของสีน้ำเงินเขาก็ได้แต้มต่อพอได้แต้มต่อพรรคเพื่อไทยก็บอกเฮ้ยงั้นต้องมาแบ่งผมมั่งสิ พอจะแบ่งเนี่ยก็เพื่อจะไปดูดสวมาจากสีน้ำเงินนั่นแหละแต่เนื่องจากความแข็งแกร่งของพรรคสีน้ำเงินสวก็ไม่แตกแถวพอไม่แตกแถวก็เกิดกลยุทธ์ขึ้นมาว่าเอ้ย ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเล่นแรงจัดการทางคดีแล้วก็มีแก๊ปเนื่องจากตัวเองถืออำนาจของกระทรวงยุติธรรมเฮ้ย ดี เอส ไอ มันเข้าไป แสวงการใช้อำนาจได้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเรื่องการสรรหา คัดเลือกสวเป็นเรื่องของกกต.แต่กรณีที่เกี่ยวข้องการฟอกเงินอั้งยี่ซ่องโจรและเป็นผลให้ไปกระทบ ต่อการเลือกคัดเลือกสวเนี่ยเฮ้ย ดี เอส ไอ ทำได้มันก็จึงเกิดที่มาที่ไปที่ ดี เอส ไอ เข้าไปแทรกแซงจะเป็นคดีพิเศษแต่ก็ไม่ผ่านก็ใช้วิธีว่าเอ้ยแต่ใช้ตามหน้าที่ตัวเอง ไปไปมามามาจัดการฝ่ายเดียวกันเพราะสวเนี่ยก็เปรียบเสมือนฝ่ายอนุรักษ์วุฒิสมาชิกเนี่ยเปรียบเป็นฝ่ายอนุรักษ์เพราะเขาต้องใช้บริการในการที่จะมาคัดเลือกใช่ไหมคัดคนที่จะเป็นองค์กรอิสระ ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยกลับมาจัดการ วุฒิสมาชิกอ้าวผู้กำกับการแสดงก็หงุดหงิดพรรคสีน้ำเงินก็หงุดหงิดมันก็เลยเกิดเหตุการณ์เรื่องกระทรวงยุติธรรมและท่านทวีเนี่ย ก็มาโดนเป็นขั้นแรกนะ ขั้นแรกหมายความว่ายังไงปุ๊บให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เฉพาะในส่วนที่กำกับ ดี เอส ไอ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่ามันจะมีแผนสองแผนสามต่อไปแผนสอง ตามข่าวสารข่าวกรองต่างๆก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะมีการไปร้องปปช ว่าให้เกิดการปฏิบัติหน้าที่มิชอบของไอ้กระบวนการอันเนี้ยที่จะมาจัดการสวแล้วก็จะลามไปร้อง เอาอีกแล้วไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่าเอ้ยการดำเนินการของ ดี เอส ไอ เนี่ย มิชอบตามกฎหมายเพราะเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องของกกตคุณยังไม่ต้องมายุ่งฉะนั้นที่คุณมายุ่งเนี่ยเฮ้ยคุณเรียกว่าละเมิดอำนาจหน้าที่ฉะนั้นต้องยกเลิกคุณไม่ให้มาเกี่ยว ให้กกตเป็นเจ้าของเรื่องแล้วคุณก็มาว่าในโอกาสต่อไปฉะนั้นเราจะเห็นขั้นตอนการที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ของรัฐมนตรีทวีเนี่ยแค่เป็นศาลตั้งต้น แล้วเดี๋ยวจะลามไปปปชแล้วไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ ดี เอส ไอ ไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวในคดีนี้ใช่ครับไม่ได้มีหลักประกันอะไรว่าท่านภูมิธรรมจะรอดหรือไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงและการดำเนินกลยุทธ์ของท่านทวีเหมือนกันตอนนี้หยุดเฉพาะเรื่อง ก็ อาจจะมองในแง่ลบเฮ้ยบรรยากาศไม่น่าจะดีเว้ย อาจจะโดนหลุดจากตำแหน่ง แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันก็มีโอกาสที่จะไม่หลุดก็ได้แต่น้ำหนักสถานการณ์กับปัจจัยแวดล้อมในปัจจุบันเนี้ยมันเป็นสิ่งบอกเหตุแล้วล่ะ ว่ารัฐพันลึกผู้กำกับการแสดงเนี่ยไม่พึงพอใจการแสดงของพรรคสีแดง ฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นลบต่อท่านภูมิธรรมเป็นลบต่อท่านทวีเนี่ยมีมากกว่าที่จะเป็นบวกใช่พรรคเพื่อไทยมีจุดอ่อนเป็นมะเร็งร้ายติดตัวตลอด ที่ทุกคนเนี่ยไม่ค่อยจะคบ ก็คือการไม่ปฏิบัติตามสัญญาประชาคมไม่รักษาคำพูดพูดพูดง่ายๆโกหกจนเคยชิน ทำให้ทุกคนไม่เชื่อมั่นต่อพรรคนี้เฮ้ยมันพูดอะไรอย่าไปอย่าไปฟังนะอาจจะไม่เป็นตามนั้นเนี่ยคือจุดอ่อน ฉะนั้นตรงเนี้ยการที่จะไปจัดการกระทรวงมหาดไทยปิดประตูเลยถ้าปิดปั๊บจะไปดึงเก้าอี้ไปปั้งเนี่ยพรรคร่วมที่เขาอยู่กับภูมิใจไทยเขาจะ ถอยออกด้วยกัน
สภาผู้แทนราษฎร ได้นัดประชุม นัดพิเศษ วันนี้ได้เชิญ เรื่องสว ผู้สมัครสวที่ไม่รับการคัดเลือก ร้องเรียนมาที่คณะกรรมการเพื่อขอความเป็นธรรม นะครับวันนี้ได้เชิญ ผู้ร้องทั้งหมด นะครับ โดยการนำของท่านพลโทคำรบปัญญาแก้วและคณะ นะครับและผู้ที่ ถูกข่มขู่ และจากฝ่าย ต่างๆและเชิญ กกตโดยท่านรองเลขาธิการกกต นะครับร้อยเอกธนินทร์มาเล็กมา พบปะกัน วันนี้นะครับเราได้ข้อมูลประชุมใช้เวลาสามชั่วโมงเศษ เพื่อแสวงหาข้อเท็จจริง ระหว่างผู้ร้องกับกกต ข้อสรุปเบื้องต้นนะครับ ท่านกกตเองก็ ท่านที่ล่าช้านี่เพราะต้องใช้กระบวนการหลายกระบวนการ นะครับมีหลายคณะณวันนี้นี่ท่านเดินทางมาไกลมากแล้ว กรรมการก็ถามว่า เดิมจะมีกำหนดเวลาให้ ให้วินิจฉัยภายในหนึ่งปี แต่ท่านยืนยันว่ากฎหมายใหม่ ไม่มีกำหนดเวลาภายในหนึ่งปี กรรมการได้สอบถามว่าแล้วจะใช้เวลาเมื่อไหร่ ท่านผู้ร้องเอง พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเองยังรอฟังว่าผล การ ที่ มีการร้องเรียนมีการสืบสวนสอบสวนเนี่ย จะได้ผลเมื่อไหร่ ท่านก็ว่าจะใช้เวลาไม่นาน แต่ไม่ได้กำหนดเวลา กรรมการนี้ก็ให้ให้ ให้บอกให้ท่านบอกกำหนดเวลา นะครับท่านจะรายงานความคืบหน้า ขณะนี้เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เรียนผู้ร้องทั้งหลายว่าถ้าท่านมีพยานหลักฐานเพิ่มเติม จะส่งให้กรมสอบสวนพิเศษซึ่งพิจารณาเรื่องคดีฮั้ว นะครับเรื่องการทุจริตจะเพิ่มขึ้น นะครับก็ส่งให้กกต ส่งให้กรมสอบสวนพิเศษดำเนินการ นะครับเราวันนี้ประชุมด้วย ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับเรามี ไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องผมเรียนที่ประชุมว่า นะครับเราประชุมด้วยทำหน้าที่เป็นกลางจริงๆ เพื่อแสวงหาข้อเท็จจริง นะครับท่าน ผู้ร้อง และผู้ตอบ นะครับวันนี้เราตอบด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจว่า จะทำหน้าที่ เป็นองค์กรที่จะสืบสวนสอบสวนต่อไป นะครับท่าน ผู้ร้องเองก็พอใจระดับหนึ่งแต่เนื่องจากว่า เกิดความล่าช้า ประเด็นแปดเดือนเก้าเดือนมาแล้วเนี่ยครับความล่าช้าเนี่ย กกตเองก็มีหลายหลายคณะ จำนวนเยอะท่านบอกว่าจะสร้างความให้รอบคอบ นะครับรอบคอบถ้าท่านถ้าทำไม่รอบคอบ ภาษาชาวบ้านถูกเอาเผาจริงเนี่ยท่านก็มีที่อยู่ หมายความว่าท่านก็จะถูก ดำเนินคดีภายหลัง นะครับเพื่อให้เกิดความรอบคอบ บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายนี่ท่านขอเวลานะครับแต่อีกไม่นาน ซึ่งไม่นานเท่าไหร่นั้นกรรมการจะได้ติดตามความคืบหน้าต่อไปครับ
เรื่องเรื่องเรื่องที่ทางกลุ่มสวสำรองอะค่ะเอาพยานหลักฐานต่างๆมามาให้ทางคณะกรรมาธิการดูมาให้ข้อมูลอันนี้
ครับไม่มีมีอยู่มีอยู่แต่ว่า
ทางกกตได้ชี้แจ อะไรบ้าง
อ่ามีมีอยู่แต่ว่าเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่ปรากฏในสำนวนการสอบสวน พิเศษนะครับแต่ว่าข้อมูล ผมก็ให้ตรวจสอบว่าข้อมูลตรงกันหรือไม่ นะครับถ้ากรมสอบสวนพิเศษกกตไม่มีเนี่ยจะส่งให้เพิ่มเติม แต่สิ่งในข้อมูลมีอยู่แล้วเนี่ยครับเป็นข้อมูลซ้ำกัน นะครับผมกับเรียนผู้ร้องว่าให้ถ้ามีข้อเติมข้อมูลเพิ่มเติมพิเศษ ส่งมาที่กรรมการ ผมจะส่งต่อให้ นะครับเพื่อเกิดข้อมูลสมบูรณ์จะเร่งรัด ตามกระบวนการที่ท่านมีอำนาจอยู่นะครับ โอเคนะครับ เป็นหน้าที่พวกเราสื่อมวลชนช่วยกันติดตาม นะครับ หนังเรื่องนี้ไม่ไม่ยาว ใกล้จะจบแล้วครับท่านบอกใกล้จะจบแล้ว นะครับแต่ให้บนให้ให้จบยังไงท่านต้องยืนบนพื้นฐานท่านข้อเท็จจริง ท่านต้องมีที่อยู่ นั่นก็หมายความว่าถ้าไม่รอบคอบจะถูกดำเนินคดีภายหลังนะครับท่านก็ยืนยันอย่างนั้นนะครับ
เกิดอะไรขึ้นนะกลุ่มสวพันใหม่แต่ละคนในหน้าแก่แก่ทั้งนั้นนะบอกสวพันใหม่ นะเชื่อศาลรัฐธรรมนูญ สั่งสวคดีหัวหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ เลือกองค์กรอิสระ นะครับสำนักข่าวอิสระรายงานนะครับว่าตอนนี้นะครับกลุ่มสวนะครับ อ้างว่าเป็นพันใหม่นะไม่พันใหม่พันเก่านะแต่หน้าตาไม่ใหม่เลยนะครับเตรียม ยื่นต่อศาลนะรัฐธรรมนูญขอคำสั่ง ให้สองร้อยสว ที่โดนคดีหัวหยุดปฏิบัติหน้าที่ เลือก องค์กรอิสระ ตั้งกรรมาธิการตรวจสอบประวัติ เหตุ เพราะเข้าข่าย ขัดและแย้งกันนะฮะเรื่องของแห่งผลประโยชน์ ด้านเสกจุลเกษตรโต้กลับยืนยันไม่ใช่หน้าที่สวยื่นคำร้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ยืนยันสวทุกคนตอนนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะแค่ ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเท่านั้นนะครับ ในส่วนของกรรมาธิการ กรรมาธิการของสส ฝั่ง พรรคเพื่อไทยนะก็ ลากเรื่องนี้เอาสวนะครับ ฝั่งเสื้อแดง ที่แพ้เลือกตั้ง นะแล้วก็ถูกกล่าวหาแล้วก็กล่าวหาว่ามีการโกง การเลือกตั้งสวไปเข้าสู่กรรมาธิการแล้วก็ออกมาแถลงเล่นงาน นะครับสวฝั่งน้ำเงินนะและพยายามจะพาดพิง ไปถึงอนุทินนะรัฐมนตรีอย่างน้อยสองคนในพรรคภูมิใจไทยคือจะเอาให้ได้ นะครับในขณะที่พรรคส้มนะก็สวพันใหม่กับพรรคส้มแหละแต่หน้าไม่ใหม่นั่นเลย <laughs> ก็กระโจนเข้ามานะ ก็จะมาเอาผิดสวทั้งหมดให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ให้ตั้งองค์กรอิสระทั้งนั้น นะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนหุ้นส่วนคงเห็นความชุลมุนนะที่กำลังเกิดขึ้น นะสวซัดกันเอง เล่นกันเองนะครับกล่าวหากันเอง นะครับ ทางฝั่งเพื่อไทยฝั่งแดงก็บีบ ฝั่งน้ำเงินอนุทินสุดๆนะครับ เพราะอะไรเพราะจะมีการผ่านงบประมาณ นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การผ่านงบประมาณมีความจำเป็นที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าไม่ผ่านงบประมาณขึ้นมารัฐบาลก็ต้องยุบสภาตอนนี้ก็เลยมีการกว้านซื้องูเห่าเข้ามารัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็ปฏิเสธไม่มีไม่มีไม่ ไม่มี ในขณะที่พรรคธรรมนัสนะก็บอกว่าเนี่ยก็เตรียมจะเข้าพรรคอีกสามสิบกว่าคนแต่ไม่บอกก็เป็นใครแน่นะก็ว่ากันไป นะครับ ตอนนี้เป้าหมายคือต้องการที่จะผ่านงบประมาณให้ได้ก็ใช้พรรคธรรมนัสเป็นคนไปไล่ หาคนมาร่วมสนับสนุนก็โม้สามสิบคนจะเข้ามาอะไรว่าไปนะในสิ่งที่เห็น ต้องการผ่านงบประมาณให้ได้ เรื่องของการผ่านงบประมาณ ถ้าสมมติมีการซื้อกันขนาดนี้ก็มีข่าวลือนะฮะเล่นงานกันไปมาเนี่ยนะสสด้วยกันแฉกันเองบอกว่าเนี่ยมีการซื้อคนละห้าสิบล้าน นะรายเดือนอีก สองแสนห้าหมื่น รถตู้อีกคันหนึ่งนะฮะก็ตกแล้วก็ประมาณ หกสิบล้านเอาไว้ง่ายเฉลี่ยนะหกสิบล้านต่อคน หุ้นส่วนที่ว่าเงินเหล่านี้เป็นเงินของใครสมมุติมีการซื้อนะไม่รู้ว่าจริงว่านะสมมุติมีการซื้อเป็นเงินของใคร เงินของนักการเมืองที่เขาเติบโตมาเก็บเงินขึ้นมาทำธุรกิจมาแล้วเขาเอามาซื้อพวกนี้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติหรือ เป็นเงินภาษีของประชาชน นะครับถ้าเงินภาษีของประชาชนอ้าวก็ต้องมีการโกงเกิดขึ้นนะ ก็บางคนบอกเนี่ยเป็นยุคสุดท้ายของการโกงของประเทศไทยโกงกันแบบสุดๆอันนี้ก็แล้วแต่ละคนจะคิดนะก็แล้วแต่พิจารณากันดูแล้วกัน แต่ประเด็นพรรคส้มกระโจนลงมา เพราะองค์กรอิสระตอนนี้ก็มีการตั้งเสียงส่วนใหญ่ ในสวก็เป็นเสียง ฝั่งน้ำเงิน นะครับหรือพรรคภูมิใจไทย ทำให้พรรคส้มพรรคประชาชนเนี่ยซึ่งส่งสวเข้ามาลงเหมือนกันก็ไม่พอใจนะเพราะมันเกี่ยวข้องกับคำพิพากษาซึ่งเป็นองค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นกกต.ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะฮะที่จะได้ฝั่งของสีน้ำเงินเป็นสำคัญคนดีๆไปก็ถูกคัดออกมาจะต้องเป็นฝ่ายของตัวเอง นั่นก็จะเป็นส่วนสำคัญทำให้ตอนนี้ทั้งส้มทั้งแดงทั้งน้ำเงินกำลังชุลมุนพุลเกกันอย่างสนั่นหวั่นไหว แต่หุ้นส่วนจำหลักให้ได้นะครับผมเคยเรียนตลอดนะสวรุ่นนี้ยังไงก็เจ๊ง นะครับเจ๊งแน่นอนวันนี้หุ้นส่วนคงได้เห็นแววของความเจ๊งเพิ่มมากขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นทุกวันซึ่งมันไม่จบแค่นี้นะครับไม่ใช่หยุดปฏิบัติหน้าที่ ไม่ใช่โดนถูกดำเนินคดีอาญาเท่านั้นเกี่ยวข้องกับการชดใช้ทางแพ่งด้วยคอยดูฮะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติด้วยตัวของมันเองและสุดท้ายสวชุดนี้จะล้มลงอย่างเป็นทางการ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า ต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว